ปงซะกันยังวะมันโดนพบปงแล้วแค่ว่าหัน
บ่อย่ามาบอกให้ค่อยปงค่อยบ่ปง
โว้ยเว้าไปเว้ามาละคิวเด้อบาดนี่
เอาบ่อยู่นี่เจ้าคิวค่อยแม่นบ่
โอ้ย
คันเว้าเรื่องพี่น้องเพิ่นหั่นส่วนบ่ได้เนาะ
ก็บ่ละ
คันว่าผักนางอ่างยากอะปลูกกินบ่เป็นจักบักเขือบักพริกอีตู้เมื่อนั้นมาเก็บมาเล็มเอาแต่อยู่เฮือนเฮานี่คันว่าบักหุ่งที่จ้องไว้กินสุกก็บ่ได้กิน เขาก็มาเก็บเอาไปกินก่อนจะแม่นโพดซะ ย้อนไผเจ้าว่าหั่นกับพี่น้องเจ้า
โอ้ยไปบ่ไงละบาดนี่ปงปงพอปงแล้วเจ้าจะเว้าดูหลาย
บ่ค่อยบ่ปงค่อยสิเว้าหมดหั่นแหละมื้อนี้หั่นค่อยอดมาดนแล้ว
ปงก็ยังว่าห่วย
บ่ค่อยบ่ปงอย่ามาขึ้นเสียงใส่ค่อยนะ
เว้ยคันบ่ปงมันก็ไหม้เท่านั้นตัวนั้น
บ่
หวดเข่ามึงกันแหม
ค่อยบ่ปงเว้ย ไฟไหม้หวดเข้า
เออกูบอกให้ปงตะโดนแล้วจนหิวมึงเห็นบ่
ผู้ใดล่ะพระเจ้ากินเหล้าอยู่หันฮะ
กินมันผู้เดียวนี่ละมันจะเป็นหยังล่ะอินาเหี่ยว สังเกตเอาสังเกต
ไงนี่ยัง
สังเกตข่อย
สังเกตมองไหนไอ้
พิจารณาข่อย ท่านข่อยอยู่ทั้งเทิงเขานั่นสบายใจ ท่านข่อยอยู่ทั้งไกลเฝ้าพริกข่อยขึ้น <laughs> พริกข่อยขึ้นอยู่ทั้งเทิงพวกเจ้าเป็นนางสั่งโอเลี้ยงกินถาเลย แล้วก็ใจเขาเรียบร้อยให้มันอยู่หอดไว้
ป้าที่โถ เก่งหลายทบเจ้าเท่านี้น้อง
จักเก่งบ่เก่งแล้วหาคู่สกยากแล้วล่ะ
เจ้าย่านบ่ละค้อนข่อยนี่ฮะ
ย่านไม่ยังคอน มันบ่ไล่กัดคนคือหมาวอดว่ะ แม่นบ่เอา พวกเจ้าจะฝ่อลอยหนีเลย
ไอ้ไอ้ล้มล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
มึงสิไปหยังโลตัส
ว่าจะไปซื้อหมักนัด
เงือดไหล ภาษาซื้อบักนัดแลดไปฮอดโลตัสมึงคือบ่ไปซื้อตลาดนัด
โอ้ยมันบ่แซ่บคืออยู่โลตัส
ให้กูเฝ้าเฮือนผู้เดียวมันแหงอันตรายสารพัด
นั่นละ อยู่บ้านเฮาให้มีแต่คนจรจัด
โอ้ยกูละเมื่อยน้ำสารอาด เป้าน้ำมึงกูละอึดอัด
ยืนตากฝนล้มกันมันแห้งสิเป็นหวัด สรุปแล้วเจ้าสิเฝ้าเงินให้ค่อยอยู่บ่นี่
โอ้ยเฝ้าบ่ได้
โอ้ยเฝ้าให้ซ้ำนี่ก็บ่ได้เนาะ ค่อยสิเฝ้าไปโลตัส
โอ้ยกูจะไปตลาดนัด
เฮ้ย
กูจะไปหาซื้อปากกัด
เฮ้ย
แล้วแล้วกูจะไปหาตามหมอนัด
เฮ้ย
จังสิโง่มาหาหลวงพ่ออยู่วัด
ว้
ใช่เอ็นมึงนั่งเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เช็คของ
เซ็ของอีหยัง
โอ้ยไปซื้อของตลาดพวกน้ำดงน้ำแดงนี่ละ
โอ้ได้ครบบ่ล่ะ
ว่ามันครบยุ่นละน้ำตาล
อืม
หลอด น้ำเขียวน้ำแดง โหบ
เมียมึงได้สั่น
เนื้อมันใส่น้ำกินบ่ได้เนาะว้ายเมียใครอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอาบานี่เอาเอามึงสิไปไสบานี่เฮ้ยตายได้บักฮามึงอย่ามึงซัวคักหลายเริ่มหยังมาเริ่มก็ไปเริ่มเมียเฮ้ยอีสมขามันตายเนาะเอาเล่นไป รถมันจะลุกเฮ้ยบักฮามึงเอ้ยบักซัวเอ้ย